กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนตอนเย็นๆกันด้วยผมทุกคนดูดู นี่ผมได้เก็บมะละกอมาจากต้นโน้นนะผมทุกคนนี่ผมจะเอาไปตำส้มตำแล้วก็ มียอดกระถินด้วยผมทุกคนดูนี่ เดี๋ยววันนี้ผมจะตำส้มตำกินครับผมทุกคน ส้มตำแซ่บๆครับผมทุกคนดู นี่โอ้โหสิวขึ้นตรงหนวดครับผมทุกคนเจ็บมากผมบอกเลย นี่ผมได้ทำการเก็บส้มเก็บมะละกอจากตรงนี้ครับผมทุกคนนี่ เย็นนี้ส้มตำแซ่บๆเด็ดๆลวกหมูยอลงสักหน่อยนะทุกคนผมบอกเลยว่าสุดยอดมากเลยนี่ โอ้โหทุกคนคือว่าเป็นสิวที่แถวจมูกเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเจ็บมากทุกคน โอ้โหนี่ผมพาทุกคนมาดูสวนนิดนึงนะ จะบอกเออเนี่ยผมเคย ผมเคยเอาต้นตรงนี้ไปตำนะรอบนั้นนะรอบที่แล้วที่ผมตำในห้องนะผมทุกคนผมบอกเลยว่าขมมากเลยต้นนี้ มันน่าจะยังไม่ค่อยสุกหรือเปล่าหรือว่ามันไม่ค่อยโตหรือเปล่าผมทุกคนนี่ต้นเนี้ย มันทั้งขมทั้งเหนียวครับผมทุกคนโอ้โหเคี้ยวไม่ค่อยจะได้เลย มันกรอบจริงทุกคนแต่มันเหนียวผมทุกคน บรรยากาศตอนเย็นๆก็ผมทุกคนนี่